การที่เจออกกำลังกายเพื่อดูแลตัวเองซึ่งส่งผลต่องานเช่นการถ่ายแบบหรือว่าถ่ายโฆษณาครับวันนี้เจก็เลยมาอยู่ที่ Romrawin Clinic สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ สวัสดีครับชื่อเจสมัชชานะครับตอนนี้เจเป็นนายแบบฟรีแลนซ์แล้วก็เป็นนักกีฬาสาย calisthenics ครับ ปกติเจก็ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์จะเป็นพวกวิดพื้นดึงข้อแล้วก็ซิทอัพครับแล้วก็ควบคู่ด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ครบ 5 หมู่ครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับได้ยินมาว่า Romrawin Clinic มีนวัตกรรมที่เรียกว่า emsculpt ซึ่งช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วเปรียบเหมือนกับการซิทอัพ 20,000 ครั้งภายใน 30 นาทีซึ่งมันเป็นอะไรที่เร็วมากเลยครับวันนี้เจเลยอยากมาลองทำบริเวณกล้ามหน้าท้องเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ ในตอนทำเจไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือไม่ได้รู้สึกปวดอะไรเลยครับมันเหมือนกับการเราออกกำลังกายจริงๆนะครับมันจะรู้สึกเหมือนว่าเราแค่เกร็งเฉยๆครับมันไม่เจ็บเลยครับ ครับเจก็ทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่อง emsculpt นะครับหลังจากทำเสร็จก็รู้สึกว่ากล้ามหน้าท้องฟูขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกกล้ามฟูมากครับ สำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายเหมือนกับเจแล้วกำลังหาตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแนะนำให้มาทำ emsculpt ได้ที่ Romrawin Clinic ทุกสาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ รมย์รวิน for the better you.